ป้า ค่าทิปเด็ก
มันติ๊บที่ไหนล่ะ
ค่าทิปเด็ก
แต่งเรื่องอย่างนี้นะเด็กก็ขอฆ่าศพนะศพตัวเอง
เอาให้กูตายไปแล้ว
นี่
ไม่ใช่ของค่าทิปเด็ก
ก็มึงมาตบกูอย่างนี้ยังไงชีวิตจริงนะกูจะบอกพี่ศักดิ์นินรัตดา
ไม่ผมไม่ได้ตก สรุปจะให้หรือไม่ให้
วาสนา ไม่ให้
ไม่ให้กูปล้น
เอ้ย
กูปล้นแน่นอนให้หรือไม่
ไอ้เหี้ย
จะให้หรือไม่
ไม่ให้
กูปล้น
ป้าไปเดี๋ยวเขาค้น
ลูกเรามีน้อยแล้วนะเจ๊
ปล้นจะให้หรือไม่
ไม่ให้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาค้นตัวเรานะ
อ่ามันปล้นก็ปล้นหมดเลยนะเป็นโจรนะเนี่ย
ป้า
ตายเลย
นี่โจร
นั่นแหละมากันแล้วนั่นกวักมือเรียก
นี่โจร โจรสองร้อยเอาจะให้หรือไม่ให้
เฮ้ยที่กูอย่างนี้นะ
จะให้หรือไม่ให้
ชีวิตเนี่ยกูจะเล่าให้พี่น้องฟังหมดเลย
จะให้หรือไม่ให้
ไม่ให้ลักมีน้อยแล้วเนี่ย
ดูก่อน
ได้
ไอ้แล้ว เมื่อขอดีๆไม่ให้ต้องปล้น
ทำกับเราอย่างนี้นะ
อันนี้ตั้งรัตนาโดนปล้น
ฮะ
หมอปลาปล้นรัตนา เร็วจะให้ดีหรือไม่ดี
พูดอย่างนี้นะเดี๋ยวความจริงก็เกิดขึ้น
จะให้หรือไม่
พี่จะเอาไปทำไมเยอะ
ค่าทิปเด็กยี่สิบ
ๆให้ทีละยี่สิบพูดทีละยี่สิบ
พูดไม่ได้ตบปาก
เดี๋ยวยี่สิบเดี๋ยวยี่สิบ
เอางี้แค่ร้อยเดียวแล้วจบเลย
โอ้โหให้กูได้สิ
มาเลยปล้นเว้ยจะให้จะให้ดีๆหรือจะให้ปล้น
ชี้กูอย่างนี้นะชีวิตยังกูจะคุยกับตำรวจ
จะให้ดีหรือให้ปล้น
ศักนินรัตนาวาสนาดำ
จะให้ดีหรือให้ปล้น เฮ้ยจะให้ปล้นใช่ไหมไป
โอ้ ย
จะให้ไหม
โอ้ย
ให้ไหม
ให้ก็ไม่สบายใจเลยหมดตัวนะ
ดูกัน อ่านั่นปล้นนะ
เฮ้ยน่ะมากันแล้วนะกวักมือเรียกน่ะ
คุยดีๆไม่ให้ปล้นนะ ให้ปล้นแล้ว
พี่อ่ะ
ขอโทษจะให้ไหม
ตายตายแล้ว
ให้ไหม นั่นปล้นปล้นแม่งเลย
พี่จะทำอย่างนี้นะ
นัดนัดดูกัน ดูกันปล้นแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยปล้น
ทำอย่างนี้นะมานี่จะกวักละ
เฮ้ย เอาฟันเร็ว
เออเออเออฟักฟักเอง
แม่เย้ ขอพระดำเนินการให้หนูด้วยเถิด
เร็วเร็ว
ไอ้สัตว์
ขานัก
มึงนะเดี๋ยวมากันแล้วชีวิตจริงก็มากันแล้ว
ปล้นแม่งเลย ขอดีๆไม่ให้ปล้นแม่งเลย
ให้จนจะหมดตัวเลยนะ
ไหน
โอ้ย มึงนะมันชี้นิ้วอย่างนี้นะพี่โนดรู้หมด
ดูอีกไปอีกเนี่ย พอนี่คือการปล้น ดูอีกมีไหมเคาะดิเคาะดิ
ให้กูเคาะทำไมเล่า เดี๋ยวมากันแล้วพี่โนดอ่ะพี่ศักนิน
เฮียโจรโดนถีบไปแล้วโจรโดนถีบ เร็ว มีไหม
หมดแล้ว
มีก็เท่าแบบใช้ในชีวิต
ไหนนะโอ้เห็นว่ายัดในนมไว้
ใช้นมนมในนม
โอ้ยตายแล้วไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ป้า
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิด
ล้วงดิ
ป้าต้องล้วงเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจานหมอล้วงเองนะ
ล้วงดิ ไม่งั้นผมล้วงนะ
เอาเอา
ล้วงอะไรล่ะ
ล้วงนมอ่ะ
มาสิ
อืม อืมอืม
อืม
มาล้วงกูสิพี่โนดมาเนี่ย
จะล้วงเองเลยจะจะให้คนนี้ล้วง
เฮ้ยมึงมาล้วงกูทำไมล่ะไอ้เหี้ย
ก็จะปล้นไง
เฮ้ย
นี่คือการปล้น
มากันแล้วนึกว่ามือเรียก
จะล้วงอ้าวนั้นล้วงเองนะ
แล้วมึงจะเอาไปทำไมหมดล่ะ
อืม
กูก็ใช้ตลอดชีวิตเนี่ย
ก็ ก็ติ๊บเด็กอะ
เฮ้ย ไอ้สัตว์
จะให้ล้วงไหม
โอ้ยทำท่าทำทางกับเรานะ เดี๋ยวมากันจริง
เอาไงคุณจะล้วงเองนะผมล้วง
แล้วมึงจะเอาไปทำไมกูไม่มีใช้น่ะ
ให้ติปเด็ก
ก็มึงไม่ให้เด็กทำไมล่ะ
ก็เด็กมันอ่อน
โอ้ยมึงแต่งเรื่อง
จะให้หรือไม่
มึงที่อย่างนี้นะเดี๋ยวคนมาแอบยิงมึงแล้ว
อ่าได้ทุกคนเห็นนะครับผมล้วงเอง อืม
ป้าหยิบเองดีกว่าเดี๋ยวให้เขามาล้วง
เอาเอาไงจะให้ล้วงเองหรือจะจับหยิบให้
เออมันอยู่ในนมเรานะ
มึงพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะเล่าให้พี่ศักดิ์เนนฟัง
จะเอาไงจะเอาไง
ให้ไม่ได้กูใช้ตลอดชีวิตเนี่ย
มีเยอะเอามาอีกร้อยหนึ่ง
เยอะได้ยังไงเล่า
นั่นล้วงเองนะ
ไอ้เหี้ย
นัดเปิดล้วงเองอ่า
อย่านะ
เอาจะนัดจะร้อย
อ่ามากันแล้ว
เอาจะเอาไงจะเอาไงจะล้วงเองหรือว่าจะหยิบให้ดีๆ
เจ๊ดูสิเนี่ย
อ่าบอกเขาดิ
ป้า
หนูไม่มีรายได้อะไรเลยนะ
เอาให้เขาใบเดียวพอเดี๋ยวเราเหลืออีกใบหนึ่ง
โอ้โห พูดจาอย่างนี้กูให้ตายเร็วนะกูจะสับ
เออแล้ว
ไม่ใช่ล้วงในนั้นน่ะล้วงในนั้นให้เราอันนั้นน่ะไม่ใช่นั่นน่ะเสียตังค์ ล้วงในตัวเรา
ในหน้าอกคุณอะ เร็วๆสิโจรจะไปกินข้าว
ทำไมงั้นเขาล้วงนะ
เอ้ยเดี๋ยวก็มาคนแอบยิงพวกมึงแล้ว
เอาเอายังยังยัง หมดแล้วหมดแล้ว ไม่เอาเอาแบงค์ร้อย
ไอ้แม่เหี้ย
นั่นล้วงเองนะ
มึงทำได้
จะล้วงเองหรือยังไง
เนี่ยกูจะพูดให้
อ่าได้ได้
ชีวิตเจม
ป้าป้าล้วงให้ป้าล้วงให้ไม่งั้นเดี๋ยว
ได้นั่นล้วงเอง
มานี่กำลังหยิบ
เออกำลังหยิบอ่า
อ่า อ่า
เร็วเร็ว
อ่า
มึงนะเดี๋ยวคนมาแอบยิง
ดูดูท่าดู
อ่า
แล้วนะกูใจเย็นแล้วนะ
ท่าดูท่า
อ่าเร็ว
ดูท่า
จะหมดตัวเลยเจ๊เนี่ย
แค่ใบเดียวแค่ใบมันคือจบเลยแบงค์ร้อยใบเดียวจบเราเลยเราเก็บไว้ใบหนึ่ง
มันอยู่ในหน้าอกคุณ
อยู่ในนมอ่ะหยิบมา
นั่น ไหนไหนไหนล่ะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นในนมเราอ่ะหยิบมา
พูดกันอย่างนี้นะตายเร็วแล้วพระสงฆ์กำลังสับเลยนะ
เดี๋ยว
ชีวิตจริงไอ้ศักดิ์เนนรัตดาวาสนาดานายมโน
เฮ้ย เลิกพูดจะเอาตังค์
เฮ้ยแม่เย็ด
โจรจะเอาตังค์
เฮ้ย
เร็ว
มายิงมาเลยนะ
เฮ้ยเฉือดเขียงโตเหลือโจรปั้มแม่งเลยนะ
มึงปั้มกูสิกูมีมีดหนึ่งตัวในแทงท้อง
จะให้หรือไม่
แม่เย็ดกูกำลังหาอยู่เนี่ย
อยู่ในหน้าอก
โอ้ย เฮีย
เร็ว
รู้รู้
เร็วเร็วเร็ววันนี้ขอดีๆไม่ให้เราปล้นกันครับเราปล้น
ไปล้วงให้เขาใบแค่ใบเดียวเออแค่ใบเดียวเองเดี๋ยวเราเหลืออีกใบนึงไม่เป็นไรเราเก็บไว้
เออ
แม่เย็ดเนี่ยจริงๆนะ
เอามาหมด
เฮ้ยไอ้แม่เย็ดอีนี่สัตว์
นี่ นี่เป็นโจรไง
มึงเนื้อ
โจรก็ต้องหมดปล้นหมดเลย
เอากูเอามีดแทงเลยเอามีดแทงเลยไม่
โจรโจรก็ต้องปล้นหมด
แม่ง
จะให้ดีๆไหม
มีเงินน้อยนะเนี่ยเนี่ยเหลือเหลือสองใบหมด
อ่า อีกแบงค์หนึ่งเอามา
กูหมดตัวแล้วนะ
อีกแบงค์หนึ่งเอามาเลย
โอ้มึงเอาหมด
เฮ้ยอย่านี่เป็นโจร
เฮ้ยเย็ด
นี่เป็นโจร
ช่วยด้วยมากันแล้ว
นี่เป็นโจร
เงินนั่นแหละ คนอื่นเขายังเงียบเฉยนะ
เฮ้ยเอามาอีกร้อยหนึ่ง
เจ๊เหลือใบเดียวเนี่ย
ต้องปล้นให้หมดให้หมดเลยไม่งั้นได้กับชีวิตบอกด้วย
เออ โอ้ยป้าระหว่างชีวิตเรากับเงินเอาเอาเอาเงินให้เขาไปแล้วเอาเอาชีวิตไว้
อ้าวให้ไปแล้วเอาที่ไหนใช้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาใหม่ได้ไม่เป็นไร
โอ้ยพูดอย่างนี้นะไม่ใช่คนจริงเลยตายเร็วเลยนะ
เดี๋ยวเราหาใหม่ได้
พระสงฆ์กำลังสับที่วัดเลย
ไม่งั้นผมผมฆ่าตายนะ
เร็วเร็ว อุ้ยเดี๋ยวเขาปาดคอเรานะป้านะ
อ่าพี่โนดมา
อ่ายอมให้ปาดคอเหรอ
เร็วๆป้าเดี๋ยวเขาปาดคอเราเร็วๆก็เขาปล้นเราเขาเป็นโจรไง
ปาดได้ยังไงล่ะ เนี่ยชีวิตจริงมากันแล้ว
เร็วก็เป็นโจรเขาปล้นเราป้าเร็ว
เอาไง
ให้ไปหมดตัว
ก็นี่คือโจร
เขาเป็นโจรป้า
โจรเฮีย
เฮียด่าโจรเสียหมาเร็ว ด่าโจรเสียหมาแล้ว
โอ้โห
ฉันคือโจร ฉันคือมหาโจร
อืม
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 ไม่กลัวโจรเหรอ
อืม
เฮ้ยมึงมาถามกูอย่างนี้นะ
กลัวโจรไหม กลัวโจรไหม
ชีวิตจริงกูจะเล่าให้พี่ศักดินรัตดาวัฒนาดาใน
ถามว่ากลัวโจร ถามว่ากลัวโจรไหม กลัวโจรไหมเนี่ย
กลัว
ไหนก็หอมาให้ดีๆไหนก็มาดีๆ
เอาตังค์ให้กันไปไปป้าไปหมดหมดไป ไปคราวนี้เราเขาไม่อยู่กับเราแล้วตังค์หมดแล้วไม่มีแล้วไป
อ่า
ไม่มีแล้วจะใช้อะไรอะไรอีนางเหี้ยนางควาย
สุดท้ายแล้ว
แม่มึงดิศักดินรัตดาวาสนาดาในมโนดเกิดแล้ว
ปะ ปะเดี๋ยวปะเดี๋ยวไปหาใหม่เดี๋ยวหาใหม่ได้
ไม่หาแล้วนะ
เงินของนอกกายป้าแต่ชีวิตเราอะ
พูดอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็สับที่วัดแล้วนะ
ป้า
คุณจะเอาไงจะให้ไหมจะให้
แล้วมึงเป็นใครมาขอ
เออ
เป็นโจรไง
กู ไอ้ตายแล้ว
เอาไง
เร็วป้าเร็วเพื่อชีวิต
เฮ้ยพูดอย่างนี้นะ
จะให้ไหม
เราป้าเพื่อชีวิตเราเร็วเร็วเขาปาดคอแล้วเขาข่มขืนเราทำไงอะ
อ้าว นั้นเราฆ่าคุณนะ
เร็วป้าเร็ว
มึงมาฆ่ากูสิ
คุณจะให้หรือไม่ให้
มึงทำอย่างนี้ในชีวิตจริงกูจะเล่าให้พี่โนดพี่ดนัยฟังหมดเลย
เฮ้ย เถียงโจรไม่ได้อืมปล้นนะครับเป็นการปล้นจะให้หรือไม่
อ่าไม่ไปเลยป้าจบจบไปไปสุดท้ายแล้วเราไม่มีละ
เอาอะไร แม่งเลยนะ
เออ
ไม่มีแล้วเนี่ยหมดหมดตัวแล้ว
สุดท้ายแล้วเออสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วชื่อดิ เออเอาไปอ่าหมดแล้วคราวนี้เราหมดแล้วเราหมดตัวแล้ว
อ่า ไปแล้ว โอเค
เขาไม่อยู่กับเราแล้ว
ไอ้แม่เย็ด
อย่าเถียงโจรโจรตบปาก
ตายไงพระสงฆ์สั่งอย่างนี้เลย
กี่นาทีแล้ว
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือยังสามสิบเจ็ดเองเดี๋ยวยังไม่แปดเจ็ดเจ็ดแปด
ไม่ได้ไป อ่าไปแล้วโจรได้ตังค์ไปแล้ว
มึงทำอย่างนี้ไปให้
สบายแล้ว เห็นไหม
นี่
ตายเร็วกันนะคนที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงพระสงฆ์กำลังสับเลย
เอฟ ซี ครับนี่ครับ
อืม
เราเราได้มาหมดแล้ว
มึงเอาไปอย่างนี้นะกูจะบอกพี่ศักนินรัตดาวัฒนาดันในมโนด
นี่นี่ เอฟ ซี เราได้มาหมดแล้วเราปล้นรัตนาสำเร็จแล้ว
เอาของกูไปหมดอย่างนี้นะ
นี่เราปล้นรัตนาหมดแล้ว นี่
ครบแล้ว
นี่ โอเคนะครับฝากติดตามคลิปหน้าว่าจะเป็นไงแค่นี้แหละ อย่าลง